ครอบครัวจ้า กี่กับว่าแห้งแห้งมันกับว่าเนาะเฮ้ย เฮ้ย มือ มันจริงๆเว้นหัวเลยว่ะ
เอาตั้งเลยลูก
<laughs> เว้นหัววะเฮ้ย จับโตแล้ว <laughs> ท้องมันว่างไงพ่อ มึนหัวไว้
ตั้ง
<laughs> มึนหัวเลยว่ะ <laughs> เว้นหัวเว้นหัว
เดี๋ยวมันก็ลุก
มาสังสรรค์กันนิดก็ได้
เออก็ว่า
จัดไปจัดไป
หนูว่าไปเอาน้ำปลาใส่ในนี้
โอ้ยหัวอยู่เลยเว้ย เอาไม่นานเนี่ยที่ไม่ได้ลงหนักกันมันเป็นสไตล์ เนาะไป กินกิน
นี่หมูหายไปไหน มันอยู่ในนี่เหรอหมูอะ
เนื้อเนื้อ
นั่นแหละหมูอ่ะมันตกมันใหญ่ของโลก
บ่ย่างเหรอ
เหนียวเหมือนหรือหั่น
ตายหูเฮ้ย เก่งไหมไม่ถึงไม่ใส่ ไม่ตายหาย ตายตายเนี่ย จานเด้อจานเด้อ มา ออกไปมันจะเงียบเงียบที่ดีตาราง
ไม่เติมเนาะ
นั่นเนี่ย พอร้อนแก้วร้อนนะ
ลูกกวดมาเลย
เออมันหมดไปแล้ว ถ้าก็ว่านั่งคุยกันก็พอ
ปวด แต่แต่วุ้นเส้นเดียวของนู้น
แต่นี่เป็น คนแก่คนแก่
เอาตาแม่แม่ลูกกินอ่ะ
ไหมความนู้ฟันกับคนนี้น่ะ เออ มึงจะคนทำไมจ้ะ มึงกินอย่างเปิดถึงมันมันได้มึงถูกวันอาทิตย์
แต่มันหนา เดี๋ยวหมอหนักเอา
มาหมด ได้เลย สังสรรค์สังสรรค์ บันเทิงกันนะคะเบิ่งดิ
ตอนที่นั้นเนี่ย
สังสรรค์กันเด้อเห็นบ่
ของของผมที่ตัก มันไม่กินสักทีเนี่ย
สังสรรค์บันเทิง
ใส่ตู้เย็นไว้
แซ่บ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 
หมูก็เข้ามา
เห็นบ่
ต้มไก่
เอ้ยแซ่บแซ่บกันขนาดนี้นะเห็นบ่โอ้จุบจับโอ้ย
ไก่ เอาความจริงกินอร่อยนะตู้ไก่
เหนียวเลยดึงลืมนับลืมนับกันอยู่ใจ
กิโลละสี่สิบบาทซื้อไว้เขากิโลนึง
ตายกินตาย
เราก็ซื้อมา
กินบ่อยแล้วเนี่ยสงสัยแล้วเบื่อแล้วเนาะ ฮะ เขากินกันบ่อยแล้วเขาบ่ค่อยได้กิน
ต้มต้มน้ำ อร่อย
มาทีนี้เอามั่งด้วยทีเนี้ย
เอาไปกินแครอท ไม่แครอท
โอ้โหเจ้าของดีเลย ปักเลย
แครอทแครอทแครอท มันมาจับอ่ะ กล้องกล้องก่อยมันดูบ่จับกล้องก่อยมันดูบ่จับ โอ้ยเวียนหัวได้งานเนี่ย โทษโทษหนูโทษลูก มันบ่จับเนี่ยเดี๋ยวก่อนนี่มันจับจับเท่าไหร่ดิ มันคือบ่จับ
มันตามต้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อืม มันเลือดล่วงเข้าไปไหม ลองไปลูก นั่งเลยลูกนั่งไม่ไม่แม่เดี๋ยวแม่จะไปนั่งของแม่ทางนู้น แม่ไปนั่งของแม่ทางนู้นลูกแม่ไม่นั่งหรอกตรงเนี้ย
เรื่องน้ำนี่เราชนะ
นี่ยุงด้วยยุงเอาเอายากันยุงบ่
ไม่ต้องห่วง
ฮะ ยากันยุงไหมคะ
ต้มไก่ ต้มปลาปลา น้ำ
คือบ่คือบ่เออมันคืออยู่แม่
ถ้าไม่มีน้ำกินมันเข้าไม่ได้
วางจะลวกนะ
มาลนมาลน โอ้โห
ต้องเอาน้ำใหญ่ๆต้อง
โอ้น้ำ
ไปนั่งอยู่เบิ่งแต่ข้างหลังกัน ผู้ตายเวียนหัว เมา ไม่ค่อยได้กินหรอก
กินรีบๆได้หน่อย
แม่
ตอนนี้มีเขี้ยวมีฟันก็กินกินได้
ออกกันใส่เส้น
ถ้าฟันหลุด
ไม่ค่อยได้กิน
โยกอยู่นี่
หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์
มันถึงกันมาละหงกันลงร้อนก่อน
ฟันกรามอย่างก็สับวางมันไปแล้ว
ถ้าไม่สั่นไฟ ใส่ฟันล้อมมัน ไม่ไหว
ยังยังกินยังกันเนี่ยเลือดแดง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 อู้ แซ่บ
โอ้
ไหม
แซ่บแซ่บ
มันเยอะไป
กินแล้วกันกันเอาแซ่บแซ่บเอาเลยตามสบายเลย
อืม ไม่เผ็ดไหม
พ่อแม่กินไหมน่ะ
เผ็ดก็มาแม่
นั่งอยู่ นั่งลงเลยจะกินแล้วนะขาหมูไปแล้วเนาะ
เอ็งเอาไปเลยไหม เอาไปเลย
ได้
ไม่หมูนี่
งานเราได้บ่เวลากินได้รีบกิน
ตักให้ก่อนเลย
เวลานั้นไม่จะกินก็ได้
เวลากินได้เหมือนมาเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
เออเดี๋ยวมันก็เป็นเหมือนกันแหละ
จะกินจะกินมาก
เปลือง
เขาจะกินมันได้
ๆนี่มันเป็นแบบนี้กินไม่ได้เลย
หมูนี่ไปรุ่น
เออเดี๋ยวแม่มองเห็นไหม
ต้องใส่โคกตำเลย
ไม่เผ็ด
โอ้มาขาหมู
โอ้โหลืมอ่ะรู้
เดี๋ยวต่อไปต้อง ต้องไปซื้อยามตัวลูกนึง
โหของอร่อยอ่ะลืมได้ไงวะ
ต้อง ขัดโคก
ลืมชูรส
มีดเล่ม
อีหยังตาย
ได้ยังไง
โคก
คือหยิบตะเกียบก็ได้เนี่ยเขาเข้าใจ
โคกลูกหนึ่ง
ฮะ
มันเป็นอีหยังมันเนี่ย ตะเกียบนั้นมันจะมาหยิบไม่ได้เนี่ยมันเป็นอีหยัง
เออมันลื่น
อืม
นะ
มันเป็นไรไม่รู้ตะเกียบ
ตะเกียบเมื่อวานเจ้าแหละ
ตะเกียบไม่เป็นใจ
โอ้มันอีหยังเนี่ยคนก็เข้าใจด้วยคนทุกเที่ยวคนหยิบมามาโอ้
โอ้ ก็รอก็หนีบไม่เป็นไงล่ะ
ลูก ลูกเจ๊กลูกจีนนี่ไม่ได้เรื่องเลยเลยเนี่ย อะไรเนี่ยเข้าใจ
เราว่าเราขี้มันเป็นมั้งวะ
เออ อันนี้
อะไร
พอแล้ว
วะ
แม่พอแล้ว
เอาเดี๋ยว
แม่หั่นอันนี้ให้เลย
นะ กินได้พ่อ
อันนี้ให้อีกเลย
พ่อมา
ไม่เอาหน่อยเดี๋ยวนั่นเอง
เอาครัวยังสั่นล่ะ
สดน้ำ
ตายไม่เอาไม่เอา วัดป่าเลยวะเนาะไม่เอาไม่เอา
ถ้าเป็นน้ำไม่ต้องคุยเลยเอาชนะ
ไม่เอาเปรี้ยว
ไป
ตาตากินได้แต่น้ำเดียวอ่ะ
กินน้ำ
เออ เราซัดขาหมูไปแล้วเด้กินขาหมูไปหน่อยนึงแล้วเด้เอาแซ่บก่อนมาตายมาพี่เฮามา แม่
อิ่มมากเลย
แม่บอกว่าแล้วกินได้สักอย่างหรือจะดีไหมเนี่ย
แม่
พอแล้วเอาลิ้นก็ดิ ลิ้นก็ได้ก็ได้ มันยังไงเนี่ย ไม่ได้ตายเมื่อวานนี่ก็ม้อยไงเนาะของเนาะ
แม่ มันน่าเจ็บเนาะ
มันนี่มันก็ม้อยไงเนาะ
มันน่าเจ็บ
มันก็เลยซัดอันนี้ไปมันก็มึนๆเนาะ มันเลยมึนไปเลย เมาเลย เอ้ยมาประเทศไทยเอ้ย
ร้อนแบบน้ำ
เออไอ้นี่อร่อยแล้ว ร้อนแล้ว
ดูด้านไหน
มันกัน
เติมใช่ไหม กระบวยเราไม่ได้โอ้ มา
ยังกันเลยนะลูก
ไฟแรงเนี่ย
โอ้ยไฟตาย
ข้างบนมันไม่อยาก
เด็ดจะเอาเป็นยังไงไปเด็ด
อืม
กินหมดปะเนี่ย ฮะ
นะ
กินหมดปะเนี่ย
อุ้ย
ก็
นั่นมันจะ
ฮะ
ไหนเดียว
เอาอีกหน่อยเนาะเอาอีกหน่อยเนาะ เอาอีกหน่อยเนาะ
ไหนเดียว
เออเอาเอาอีกหน่อยเนาะ
กินให้อิ่ม
อร่อยเลย
เดี๋ยวนอนท้องร้อง
แล้วอ่ะ นอนนะ เดี๋ยวมากินไม่ได้
เอาจิ้มจิ้ม
หาแตหมูเลยเดียว
โอ้โหอืดแล้ว
เดี๋ยวคอยจะ
กินคนเดียวเนี่ย
อ๋อ
ตอนนี้
ก็ วันนี้
จิ้ม
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดมันจะมีน้ำจิ้มอันเนี้ยมันน้ำจิ้มเต้าเต้าญี่ปุ่น
เดี๋ยวไปส่ง แว่น
ซีฟู้ดหรือผม
ผมคนก็ซีฟู้ด
แต่ผมไม่มา
อะไร
ที่ขวดพวกเขียวมันไม่ได้ไหนวะ
ขวดเขียว
หมูอะไร
เขียว
อ๋อยังไม่สุกเลย
อุ๊บ ขวดเขียวไปไหน
ไอ้เขียวน่ะ
โน่นโน่น
เออ
ใช่ไหม
ได้
อันท้ายเหรอ
เออมันได้มันน้อยที่ลูก
ก็นั่นน่ะ
มา
ใช่ไหม
สีสีสีเหลือง
เนี่ยนะ
น่ะตรงหน้าพ่อน่ะ
เออมองไม่เห็นแล้ว
บอกลูกเขียว
มาแล้วเนี่ย เนี่ย ครับกินนะเออมาแล้ว
ไฟแรงไฟแรงเกินว่ะ
มันลงน้ำไปแล้ว
โอ้เนี่ยกำลังพอดี
เอามันลงน้ำมันหมดเลย
อ่ะ
ข้างบนไหม
เอามันลงน้ำเลยว่ะ ไฟแรงเกินอ่ะ
มันอยากแรงไหล
ข้างบนไหมนะ
ไฟแรงเกินลงน้ำลงน้ำ
ไม่แบบทางบนไหม
ลงน้ำแล้ว ลงทะเลเลยจ้ะ คุณครับ
เอาลงน้
โอ้โห
พอแล้วบนไหนนั่นน่ะ
ำคือมันลงน้ำไม่หมด
เออ
หายา
เอากินยา อาบน้ำนอนแล้วบนน่ะไม่ปกตินอนแล้วเนี่ย
มาอิ่มแล้วเลยเนี่ย
ไม่ปกตินอนแล้วพ่อ
อะไรวะ
ปกตินอนแล้วเนี่ย
ไม่ปิดเลย
อะไร
โอ้ยนอนตั้งแต่หกโมงเอง
เร็วจังเนี่ย
ไม่เลยเอาผงชูรสไหม
ไม่ไม่ไม่
เออพ่อเป็นไง
แล้ว
นอนตั้งแต่หกโมงแล้ว
ไม่
นี่นอนนี่นอนนึงนะอ่ะเนี่ยสามทุ่มนึงนะ
กินปีเลย
อะไรวะ
นอนนอนไว้เว้ยก็ตื่นเช้าเนาะที่หามันตื่นมา
ไวจังไวจัง
เขาก็ปิ้งให้กันไว้เฮ้ยเขากินกันได้เนี่ยพูดกินเนี่ย
เอาน้ำซุปใส่ดิเอาน้ำซุปเอาน้ำซุปมาใส่
เฮ้ยกินในนั้นให้หมดก่อนค่อยปิ้งอุ๊ย
ไม่ยงใส่ครับหมด
พอพอพอ
ข้างล่างหมดเลย
เออกินในนั้นให้หมดก่อน
พอพอพอ พอพอพอ
ยานบ่หมด
แน่
แมวนะ
พอ
เอาน้ำซุปมาใส่
มันพอแล้ว เออ
เอาน้ำซุปมา
ก็นั่นนะ
แล้วนี่ขอไปยังไงนะขอขอไป
เออค่อยๆกินไป
อ้าวอิ่มแล้วเนี่ย
พอไปยังไง พอไปไหนนะ
นี่ยังไม่รู้สึกเลยอ่ะ
พ่อไม่กินอ่ะ
กินง่ายเคี่ยวไม่ไหว
แบทบุญไปยังไง
เมื่อยแล้วเนี่ย
นะ
ไม่ไหวไม่ไหว
พอไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมาไหวดิ
เป็นอย่างบ่ไหวเนาะ
กินน้ำโค้กนะ น้ำหรือว่า
นี่
ยกกล้วย
นี่งวดนี้งวดเดียวนะงวดหน้าไม่มีแล้ว
ไป
ยกกล้วยโคกอ่ะ
ตายให้กันนะ
อืม
เขาบ่ไหวกันแล้วเดี๋ยว
เราจะเด็ดผักแล้ว
ว่าเดี๋ยวเขาบ่ไหวกันแล้วเดี๋ยวเขาใส่ที่หลังเขาเป็นอย่างไรไป ปกตินอนแล้วเนี่ย
โอ้ธรรมดานี่ก็นอนแล้วเนี่ย
นอนแล้วเนี่ย มีวันนี้เขายังไม่นอนหรอก
นอน
สองทุ่มฉันยังขายของอยู่เลย
พอ พอห้าโมงนี่นอนแล้วเนี่ย นอนก่อนไม่เท่านี้เลยเนี่ย
สองทุ่มฉันยังขายของอยู่เลย
เพราะวันเราไม่ได้พักผ่อน ไปไม่เลยเปื่อยเปิดเลย
เขากดไหมแม่เขาจะกดไหม
เรากินผักมาเรากินผัก
ตื่นมาเอ๊ะมันแก้เขาเลยเนี่ย
แม่เขา
ไม่รู้
สองทุ่มไป
ตายแก้วมา ตายแก้วมาอ๋อกดวิดีโออยู่
ยากตาสาม ดูมันดูไง
มา
อะไรเนี่ยจะเอาของเราไปไหนนะ อุ้ย
กินน้อยเดียวมันแบบ มึนๆเหมือนกันนะเนี่ย
อีวันนั้นเราเล่นสี่สิบน้ำขาว
เนี่ย
<laughs> เบียร์สี่กษัตริย์อะวันนั้นอะ
โอ้
โอ้โห แต่ก็ไม่เมานะ เฉยๆทำโน่นทำนี่ใน
อืม
หนึ่งมันมีปลาหมึกอย่างนั้นเอาใช่ปลาหมึก
แต่ก่อนพวกกินน้ำใจมันมากินน้ำเรา แต่นี่มันสั่นๆนะแต่เนาะ
อ้าว
มันสั่นๆนะแต่เนาะ
อยู่อยู่ตรงนั้นต้องกิน
แต่มันกินว่าอะไรมา
อืม ใช่
ไม่ทำน้ำจิ้มหมดแล้วเหรอ
ลูกค้ามานั่งกินเขาลินให้เรา
เดี๋ยวมันจะว่าเขาบ่กินมันบ่
เออเออเออเดี๋ยวพอวันหลังเราขายได้ดีๆเราก็ตอบแทน
เดี๋ยวมัน มันใส่ไป
ไม่
เราก็ตอบแทน
ไม่เอา
ขวดเล็กนึง
มันจะนะท่าน
อืม
มันจะ
กินไปเถอะ เรากิน กินทุกวัน
อาบน้ำมันนั่นนี่ก่อนจะได้ไปนอนนอนได้เลยนะ
พอแล้ว
ขาไม่คน ไม่เจ็บไว้ เจ็บขา
เอานี่เคยกินเนี่ย
ไม่ปกติไม่ปกติแกก็กินแต่แก้วนึงแต่ที่นี่กินยาไง
เพลินเนี่ย
กินยาฆ่าเชื้อมันจะมา
กินได้เนี่ย
เอายาดิ
โอ้ ไม่ได้ เอาแล้ววะ
ไปเลย เก็บได้ไหม
เอาไปดิ
แต่ไม่แต่ไม่เฉยใช่เอาน้ำอ่ะ
งาน
เต้าหู้ยี้อ่ะ เหมือนเหมือนน้ำจิ้มสุกี้อ่ะ
โอ้ นอนเพลินเลยเนี่ยไอ้ฝนลินเม็ดอย่างเงี้ย มาลินกลางคืนดีแล้วเนาะ
เอา
อย่าตกกลางวันเพราะเราทำงาน
ไม่เลยเนาะน้ำมันตกครับตกมาเยอะๆตกมันท่วมเลย
อืม
ตกกระจายใจยอมขาด
เออ
อืม
หมู
คือว่าจะพรุ่งนี้เขาจะทำงาน ยุ่งเลย
พอแล้วก็
ว่าจะโยมก็จะทำบุญร้อยวันอีก
พอแล้ว ใส่เลย
โอ้ย
ไม่ถูกไหม
ไม่เปล่าอะไร
ไม่ ไม่
เป็นบ่อย
แล้วเขาไม่จุดไฟด้วยติดคุกติดตารางอีกเสียเงินอีก สองหมื่นห้าพันบาท ติดคุกสามเดือน ทั้งปรับทั้งจำ
มันก็ขมเลยนะ
ผมเหรอ
อืม
ผมผมแล้ว
เราก็ต้องลงทุนดิขายยาเนี่ยโอ้โหขายดีจังเลย ด้วย ด่าเอาเงินเขา
มาขาย ตกเหนียวไหม ข้าว เหนียว อืมอืม
อืม
นะ ตามสบาย
เยอะนะเป็นเยอะ
อืม หมูนุ่มเลย
คนที่จะรวยที่มันมีเงินมากเนี่ย มันอะไรที่จะทำเงินมากเนี่ย ปุ๋ย แล้วก็ปูนซีเมนต์เนี่ย มีอยู่สองสองอย่างในสองบ้าน รวย เนี่ยอย่างนี้ไม่รวยเนี่ยเนี่ย ไม่รวย
ยุ่ยแล้ว
สร้างลูกเดียว ถ้ายังไม่รวย
ใครจะมานอนแล้วหมา
สร้างเรื่อยสร้างเรื่อยใครก็จะมานอนเรา แล้วคนบ้านนอกกลางน้ำก็นอนได้ เงินตั้งสามร้อยกว่าสามร้อยสามร้อยกว่านี่เออเบียร์กินก็ดีกว่าเลย มีเสือมาปูก็เอาเส้นมากลางก็นอนได้แล้ว เนาะ นี่ เสี่ยวเลย
ยุ่ยแล้ว
มีอยู่สองอย่างเนี่ยนี่คิดอยู่เนี่ย มีมีจะปูนซีเมนต์กับปุ๋ย
ปุ๋ยยาขายดี
เดี๋ยวนี้นะปุ๋ยกับยานะ ยาขายดีแล้วตอนเนี้ย เขาต้องคิดทุกเจ้าเลยอ่ะ เจ้านั้นก็ยังนั่นก็ กำลังนึง กำลังเท่าไหร่กำลังนึงสามพันสี่พัน
ตามสบาย
นี่ซื้อมาตั้งสามพันกว่า เอากินให้อิ่มเลย นี่กำลังเดือดแล้ว
น้ำมันไม่ถูกน้ำมันหมด
แต่น้ำนี่ยกให้เราด้วยน้ำเลย
เนื้อหมูยุ่ยแล้วกินได้แล้ว
หมูไม่อยากนะหมูต้ม
มันไม่เจอหมูสักทีเลยเนี่ย
บอกว่า เนี่ยไม่คีบเอาหมูอ่ะหมูต้มอยู่เนี่ย เออมันยุ่ยแล้ว ยุ่ยยัง
เติมหมูไปแช่ตู้เอาน้ำใส่ ตี
ไม่รู้เจอก็ไม่หูหมูไง
หมูหมูหมู นะ
มันไม่ไม่
นะ ได้ปลาหมึกเหรอ
ไม่รู้ว่า
เนี่ย
มันไม่ว่า
เอาหมูต้มๆเนี่ยมันยุ่ยแล้วเนี่ย เนี่ยด้านเนี้ย
เขาบอกว่าไอ้นั่นกันมันไม่กินยังกัน
มาแล้วมั้งเนี่ยนั่นมา
รับหลังนะค่อยๆมา
เนี่ย เนี่ยอ่าเนี่ย
หมูนุ่มเร็วนะ
เนี่ยด้านนี้เนี่ย
ไปติดคอได้หรอ
นุ่มเร็ว นุ่มเร็ว
เอ้า นี่หมดแล้วเนี่ย
นั่ง
มันหมดเขาปรับแล้วเนี่ยมึงใส่มึงถ้วยเนี่ยไม่หมดเนี่ย มึงไปกรุงเทพเขาปรับแล้วเนี่ย
อืมแบบเดี๋ยวนี้ว่าแต่
เออกินหมดหมดด้วย เออ ไม่หมดเขาปรับแล้วเนี่ย
จะเอจะเอสองค
โอ้เขาซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
น
ในกรุงเทพอ่ะ โอ้ เป็นหมดเขาปรับเลยคงตัวเท่า